สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูข้อมูลบนกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ บนออก 3 5 6 นะครับ 5 กับ 6 นี่เป็นตัวเดียวของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาออก 8 6 5 ก่อนหน้านะครับ งวดล่าสุดออก 3 5 6 ก็ 5 6 6 5 สลับกันเป็นตัวเดียวนะครับ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ ข้อมูลแรกที่ผมจะนำมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูนิดนึงก็คือสูตรนะครับ ร้อยนี่ชน 3 ตัวนะ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยเราชน 1 3 7 ก็มาที่ 3 เต็มๆเลยหลักร้อยท่านผู้ชมนะ แต่ว่าผมตัด 3 ทิ้งเพราะว่ามันติดดับบน ก็เหลือ 1 กับ 7 หลักร้อย สูตรเข้าเต็มๆก็คือ 3 นะ แต่ว่าผมตัดทิ้งน่าเสียดายท่านผู้ชมนะ ก็งวดก่อนชน 1 3 7 งวดที่ผ่านมาหลักร้อยเรานะ เรามาดูงวดนี้นะครับ ผมยังใช้สูตรเดิมนะครับ ร้อยบนเดินดีชน 3 สูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาชน 1 3 7 เข้าที่ 3 แต่ว่าเราไม่ถูกเพราะเราตัดทิ้งเลข 3 ท่านผู้ชม เพราะติดดับบน ก่อนหนึ่งเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนะ เป็นเสียงฟ้าร้องนะครับ ฝนเหมือนจะตกท่านผู้ชมนะ ช่วงนี้ฝนตก 2-3 วันแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ เสียงดังคลืนๆนั่นก็คือเสียงฟ้าร้องเหมือนจะตกนะ ก็ เรามาดูนะครับ ร้อยบนเดินดี 3 สูตร สูตรที่ 1 นะ เป็นสูตรง่ายๆท่านผู้ชมใช้แสนคูณ2บวก 9 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกทีละ 1 แต้มนะครับ บวก 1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  แล้วก็บวก 1 นะครับ เป็นเด่น 7 ตัวนะท่านผู้ชมนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 209 เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็ 17 งวดยังไม่หลุด ย้ำ 17 งวดยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่17ผลรางวัลออก3 5 6เนี่ยท่านผู้ชมออกตัวเดียวกันเลยแค่สลับจาก65เป็น56แม่ ไม่มีใครคิดนะท่านผู้ชมมันจะออกตัวเดียวสลับแบบนี้นะ <coughs> ก็เข้าเฉพาะหลักร้อยท่านผู้ชมนะเสียดาย เรามาดูสูตรแสนคูณ2บวก9คงที่ แสนงวดนี้ก็คือ5 5 2เป็น10ก็คือ0นะครับบวก9คงที่0บวก9ก็ได้9นะฮะเด่นตัวแรกของเราเด่น9บวกทีละ1แต้ม0 1 2 3 4 5ผลรางวัลงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะเราให้เด่นที่7 8 9 0 1 2 3หลักร้อยมาที่3นะครับตัวสุดท้ายก็ผ่าน <coughs> นะครับ ตัวสุดท้ายเลยท่านผู้ชมนะตัวที่7งวดนี้เด่น9 0 1 2 3 4 5 9 0 1 2 3 4 5ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่18นะครับ สูตรร้อยบนสูตรที่1เรามาดูสูตรที่2กันท่านผู้ชมนะสูตรที่2นี่ใช้ ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ3บวก3คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก2บวก2บวก2ผมใช้สถิติงวดที่ออก209เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็17งวดยังไม่หลุดท่านผู้ชมมาดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับเนี่ยมา2ตัวที่1กับตัวที่2เนี่ยท่านผู้ชมนะแล้วก็เดินต่อมา3แล้วก็มานี่อีก1 2 3 4 5 6งวดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ย้ำนะเนี่ยครับ มาตัวที่1ตัวที่2แล้วก็มาตัวที่1อีก3งวดแล้วก็มาตัวที่2 งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่17ผลรางวัลออก3 5 6 เราให้เด่นที่6 7 8 9 1 3 5นะ ก็ หลักร้อยก็คือ3ถือว่าผ่านนะครับ โอ้มาตัวที่6เลยท่านผู้ชมนะ จากแต่ก่อนมา1 2เนี่ยมาโดดมาที่ตัวที่6นะมาดูงวดนี้กันนะครับสูตร ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ3บวก3คงที่ ร้อยบนก็คือ3บวกหน่วยบนคูณ3หน่วยบนก็คือ6 6 2 12 6 3 18บวก3คงที่8บวก3ได้1นี่ได้3 3บวก1ได้4นะ เด่นตัวแรกได้4 5 6 7 7บวก2ได้9 1แล้วก็3เด่นร้อยบนสูตรที่2ท่านผู้ชมเด่น4 5 6 7 9 1 3 4 5 6 7 9 1 3ขอให้เดินต่อนะครับเป็นงวดที่18นะสำหรับสูตรที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่3กันท่านผู้ชมใช้พันบวก10บนคูณ2บวก10ล่างบวกหน่วยล่าง ผลลัพธ์ได้เลยบวก1บวก1บวก4บวก1บวก1บวก1นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก209เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็17งวดยังไม่หลุดท่านผู้ชมนะเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่17ผลรางวัลออก3 5 6เราให้เด่นนะท่านผู้ชมที่5 6 7 1 2 3 4หลักร้อยมาที่3ถือว่าผ่านนะครับ มาดูงวดนี้กัน ใช้พันบวก10บนคูณ2บวก10ล่างบวกหน่วยล่างพันก็คือ6บวก10บนคูณ2 10บนก็คือ5 5 2เป็น10บวก10ล่างก็คือ3บวกหน่วยล่างก็คือ1 3บวก1ได้4 6บวก0ได้6 6บวก4ได้0 0บวก1ได้1ได้2 2บวก4ได้6 6บวก1ได้7ได้8ได้9ร้อยบนสูตรที่3เด่น0 1 2 6 7 8 9 0 1 2 6 7 8 9ขอให้มานะท่านผู้ชมนะสำหรับ หลักร้อยสูตรที่1สูตรที่2และก็สูตรที่3 17งวดยังไม่หลุดเป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมที่ผมจับชนให้นะครับ1 3 7นะ เนี่ยครับหลักร้อยงวดที่ผ่านมา1 3 7เนี่ยมันก็มาเนี่ย3นะ เรามาจับชนงวดนี้กันนะ <coughs> เอามาจับชนงวดนี้กัน สูตรที่1นะครับ9 0 1 2 3 4 5 9 0 1 2 3 4 5สูตรที่2 4 5 6 7 9 1 3 4 5 6 7 9 1 3สูตรที่3 0 1 2 6 7 8 9 6 7 8 9มาดูชนตัวไหนท่านผู้ชมนะ0 0ตัดทิ้งนะเพราะมีแค่2 0 1 1มี1 2 3ชน1นะครับ2ตัดทิ้งนะครับมี2สูตร3มี2สูตร4ก็มี2สูตร5ก็2สูตร6ก็2สูตร7ก็2สูตร8มีสูตรเดียว9มี1 2 3 9มี3สูตร ท่านผู้ชม ชน2ตัวหลักร้อยงวดนี้นะ จะมาไหมท่านผู้ชมนะ ชน1กับ9 <coughs> ร้อยบนชน3สูตรของเรางวดนี้ชน1กับ9 งวด 16 กันยาท่านผู้ชมร้อยบนชน 1 กับ 9 จะมาไหม ก็ลองเก็บเป็นข้อมูลดูนะท่านผู้ชมนะนำไปพิจารณาดูนะครับงวดที่ผ่านมาชน 1 3 7 มาที่ 3 งวดนี้ชน 1 กับ 9 เป็นสูตรเดิม 3 สูตรงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ขอให้มาท่านผู้ชมนะขอให้มาตัวชนอีกสักงวดหนึ่งนะ ก็เป็นเลขคี่นะสำหรับตามสูตรนะว่าตามสูตรนะครับ ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมนำไปเก็บเป็นข้อมูลพิจารณาก่อนตัดสินใจนะครับ <coughs> สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเด่นหน่วยบนนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ